เอาดิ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  มานี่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 จะเด็กผมมาเด็กปั้น
บอลไปคนไม่ไปช่วย
ปั้นเด็กปั้น
เชื่อเลยบอลเด็กสนุกนะบอลเด็ก
ยิง ยิง ยิง
โอ้ย โอ้ย เออขึ้นบนเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยนะ
ไปไป ยิง
ตายที่ขาร่วง
ยิงหน้าเลยหน้าเลยเอ้ย
เอาเลย
บอลขึ้นหน้าหน่อยเว้ย
ไปไปไป ไปเจ๊ยิง
โอ้ยไปนู่นมาเป็นไง
งานเขาเยอะ
งานเยอะ งานเยอะ งานเยอะเลย
ฟ้าสวย ไป
ท้าแล้วท้าแล้วท้าแต่ไม่มานะ
ไม่มาหรอก
ไม่มาหรอก
แต่พวกผมไปถึงที่นะตัวไหนท้าถึงที่เลย
วิ่งหมดเลยเหมือนปูหมาป่าเลย ย่ำเหยื่อ
เออ
ขึ้นนี้
ยิงเลย เปิดเข้าโก
โอ้โหแรงแล้วเนี่ย
แรงนั่นแหละแรงนั่นแหละ
ผ่านเนี่ยเท่านี้ผ่านเนี่ย
นี่อ่ะ
เจ๊ไป
แน่จริงเปลี่ยนบอลเล็กกว่านี้เลย
ร้อนอย่ารอบอลดิ
ครับป๋า รุ่นโตเตะยัง
เดี๋ยวเตะ
ยังไม่เตะนะ
เตะนะ สองรุ่นแล้ว นะ แพ้เขาอยู่นี่4-3รุ่นหนึ่งชนะ2-0ไอ้รุ่นเล็ก
ชนะสองรุ่นเลยปังลบ
สองรุ่นเลยเหรอเอาร้อย4-3เฮ้ยเอาเลยเร็วเลย
มา
รุ่นนี้น่าจะเละ
เร็ว
มาแบบเดียวกัน
ดิเฮ้ยเร็วดิเอาดิ เร็ว เออ เอามาตีเข้า ได้ดิเบส
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าเลย
เออ
ขึ้นไปเดียวขึ้นไปเอา
ไป ไปไปเบสไป เอาด้วยเอารถเฮ้ยเอาน้ำฟิตดีเว้ยโอ้โหเยี่ยมน้ำฟิตได้เลย ไป
เอา
เข้าด้วยเข้าด้วยเร็วๆเข้าด้วย นั่นแหละดีมาก แล้ว เล่นเดี๋ยววีรอสเอาหน่อยดิ ไปดิมึงไปเองไปเอง เอา พี่เอาจับไปก่อนจับไปก่อน นั่นแหละ พี่เอาให้คืนไปคืนไปคืนประตูไปโอ้โห ถอยไปหลังถอยไปด้วย หลังถอยไปด้วย ไป
เออ
มันเตะไม่ได้ไม่แรงเลยนะ
นี่ดูถูกดูถูก
เอาเร็ว
เอา
ดิ
เอ้ย
เอาเร็วเร็ว
โอ้โหต้อง
เอามาติดเอาติดเอา
ติดกันเลย
โอ้โหยังไงล่ะจะดูรถถังเขาดิ
เอาเร็วเร็ว เบสเปิดเข้าไปเบสเปิดเข้าไปโอ้โห ดักไปเลยตรงนั้นแหละ ไป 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 เร็วๆไป เอา ลูกโทษลูกโทษ
เฮ้ยไอ้กระบอก ไม่ทันแล้ว แม่งช่วยยังไง
แม่งความแข้งเลย
เมื่อกี้มันเต็มแข้งเลยนะ
เอาเฮ้ยเอาไว้เฮ้ย
อะไรวะอุตส่าห์พยายามแล้ว
ลิพานเอาหน่อยเลยลิพานลิพานเอาหน่อย
เฮ้ยเปิดสวย
เข้าหน่อยเลยเข้าหน่อยเข้าด้วย เข้าด้วย เข้าด้วย นั่นแหละไปลิพานเร็วๆหน่อย ลิพานเร็วๆหน่อย เข้าด้วยคนนึง เข้าด้วยเข้า ไป ไปไป
มาเต้น อะไร รออยู่รออยู่
อ้าวไปพักบอลให้เขา
ไปหน้าเลยมาตินหน้าเลย ไปเลย
อัพทุกหูแย่งกันเอง
ไปเบฟไป โอ้ยเบฟออกมาก่อนดิ เล่นก็เล่นเยอะแล้วไม่รู้จัก
รุ่นพี่น่าจะช่วยได้
น่าจะช่วยได้เยอะๆ
น้องมันยังนั่น มันไม่ส่ง
เออ
พยายามมาบอกให้มันจ่ายให้น้องๆเอาใครลงน้องมันยังเล่นไม่เป็นขบวนเอาวิ่งกันลงมาตั้ง
ไม่ได้
เด็กมันวิ่งเป็นกลุ่ม
ไปก่อนไปเลยเราพิษไป เราได้เราได้ เราได้
เตะมุมเตะมุม
คุยกับแฟนมึงเสร็จใช่ป่ะ
แฟนมาส่งด้วยแหละ ไม่เอาเข้ามา
ไม่ต้องลงทุกคน
ไป
โหเตะบอลตั้งไกล
ไป ไปฟาด โจนยิง ยิงโอ้ยยิงเข้าขวา
เล็บออกมาทางนี้เลยบอลนะออกมาข้างนอก
ดูเกมดูเกม
เฮ้ยเตะไปด้านหน้า
ข้างนู้นก็ใส่สีแดงด้วย
ไปไปฟาด
ตินเอาด้วยดิกันตินวิ่งเล่นบอลนี่ดิ เร็วมาตินเอาดิ เร็ว เอาด้วย เอาด้วย เอา เออ ดี
เฮ้ย เตะไม่ขึ้นเลยว่ะ
ปาดออกมา
อืม
ส่ง
ไล่ด้วยไล่ด้วย ไล่ด้วย ไปเร็วเข้า เข้า เออ
สวย ไปเจ็บ ยิง ยิง ยิง
เท้าเก็บใส่ตะกร้า
ทั้งหมดเลย
เอาลงเอาเท้าฝาตั้งตะกร้าเลยลืม
โอ้ย
ผมไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น ไปนู่นเลยไกลๆเลยไกลๆโค้ชเลย
ไป ไปเจ็บ
ป๋า ถุงที่ใส่ถุงมือป๋าเก็บไว้
วิ่งเข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าถึงบอล
แต่ไม่ได้เอามาแบบป๋า ป๋า ป๋า
ไปเจ็บไป
ฮอนด้ารถใครอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งเข้าบอลเลยเข้าบอล
ถามพวกนั้นดิ
อ๋อไหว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 
โกเฮ้ย
ไหวไหวไหว ไหวไหวไหว
ไปเจ็บตัวไปยิงเอายิงไปยิงเลยยิง เออ
อืม
ไปไปทัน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  สวย เออ เอฟ ไปแล้ว
โอ้ออกมาดิ
ไม่ได้ ไม่ได้ออกมาแต่เข้า
เห็นยืนปิดเสาแรกเดียวเลย
สวย เตะเตะ
เนี่ยมึงส่งให้กูดิเห็นน่ะ เนี่ยไม่ส่งให้กูอ่ะ แม่งจะเอาให้ได้ เอาให้เป็นไร
บังรอมบังรอมพอแล้วมั้งลูก
อุปกรณ์แม่งเครียดแล้ว โอ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยตัวตัวละตัวตัวละตัวตัวละ
ยิง
โอ้โห แสกหน้าเลยกะแสกหน้าเลย หมดเวลา